อ่าฮ่าฮ่า
ครับ
โอ้ยเช็ด
เฮ้ยทำไมตัวเองไม่เลี้ยวอ่ะ
เช็ด เออแป๊บนะแป๊บนะ
อีกก้าม อะไรเนี่ย
อู้ ไวฟูเราสภาพดูไม่ได้เลย เออ เออโอเค
เราต้องเอาไปทิ้งถังขยะไหมนะ
โอ้อีกแล้วเหรอ
โอม
อ่าเอา
เราก็รู้ว่าถังขยะมันแย่ขนาดไหน
เออ ใช่ เรารู้ดี อ๋อ อ๋อวางไว้นี่เออค่อยดีหน่อย
โอเค
โอเคโอเค
ไม่ต้องออกจากบ้าน
เอ่อขอขอบอกก่อนนะครับทุกคนว่าอันนี้คือเอ่อ map ที่เป็นที่มีคนสร้างเดียวกับ map obby ที่ที่ที่ลงลงไปก่อนหน้าคลิปนี้นะครับ จะเรียกว่าเป็นเป็นภาคสองก็แหละอ๋อทีวี
อะไร
ใครแปลออกก็แปลแปลแปลให้หน่อยนะครับอยากอยากเสพในเรื่องอยู่
ไม่น่าเกี่ยวอะไร นั่งเล่นคอมเดี๋ยวา
โอ้ เรามองทีไรเราก็รู้สึกแบบกลัวทุกทีเลยตัวตัวนายเนี่ยเพื่อน ล่ำเชีย
<laughs> โอ้ยแล้วดูหน้าต่างนั้นเนาะ
ไหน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  ก็ ดูมืดเอ้าตำรวจ
เอ้า เอ้า
ตำรวจผ่านหน้าบ้านไปเมื่อกี้
เอ้า
ฮะ อ๋อ โอเคมามาหลายคันด้วยประเด็น
เอ้า เอ้าทีวีปิดแล้วอะไรเนี่ย
เอ่อไปไปหาตำรวจสแกนเนอร์เออนี่ อะไรอ่ะ
ตัวแหละเอาไปเปิดเอาไปเปิดใช่ปะ
รอใช่ไหม
โอ้โหแล้วเสียงทีวี
มาละ
เป็นไรอ่ะ
นี่นี่มันมันจะกล่องนี่ อ่ะ เอ่อ
อะไรเนี่ย โอ้มีอันนี้ ไออันนี้นี่
เออ แว่นแว่นตา แว่นตานี้นี่
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจอีกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะจะบอกนะว่าจะบอกนะว่ามุมมุมนี้
อะไรไว้ตั้งเยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันห้อง โอ้เชิต อ่า ยังยังยังไม่ spoil ให้กับคนคนที่ไม่เคยเล่น map map obby ก่อนหน้านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้น
แล้วเขาให้ปิดไฟ
เอ่อเราหาไม่เจอต้องต้องต้องไปไหน
จะอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
เอ่อ โอ้ โอ้
โอ้โอ้ อะไรอะ
มันเกิดเหตุการณ์ยิงกันแล้ว
ตัดเหรอ
วิทยุตำรวจเกิดเหตุการณ์ยิงแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรอ่ะ ทีวี
มา มาดูทีวีอีกรอบไหม
กลัว เปิดไฟได้ไหม
ไม่ได้ แต่แต่ทีวีเปิดแต่ทีวีเปิดที่ห้องสว่างเลย
ทำไม ไฟแค่ดวงเดียวเองนะเนี่ยอยู่มุมเดิมดีกว่าเรากลัว โอ้โคตรน่ากลัวเลย โอ้โหแล้วเสียงทีวีคือแบบ น่ากลัวจัด
โอเค ทีวีดับไปละ ไป
อ่ะขอให้เปิดไฟละ
เปิดไฟดีกว่า ไฟเปิดไม่ติด
จริงเหรอ
<laughs>
อ๋อเรียบร้อยแล้วมาแนวมาเวหนังผีละ
มาแล้ว มาเวแล้ว มาทางนี้เรียบร้อย ไปไฟฉาย
เก็บเลยเพื่อน
โอ้ค่อยดีขึ้นหน่อย
อ่ะเราเปิดไม่ได้อะ
เออ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร
เอ้ย
มันเสียงเหมือนใครเดิน
เอ้ยปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ฮะ
โอ้โอ้ยมันมีมันมีไอ้คน ถือปืนอ่ะเอ้ยอยาอยาอยาอย่าไปเปิดประตูอยา
อือ เอ่อมันไม่มีอะไรให้ทำต่อแล้วเพื่อน
โอ้เพื่อน เรียบร้อยพวกเราตายแน่
ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอก
ไม่เหลือ
ไม่ตายหรอก ห้องเก็บของมันเป็นแค่ห้องเก็บของ
ต้ม
เห็นไหมไม่มีอะไร
เอ้ยเราหยิบปืน
ปืนปืน โอ้โห เอ้ยซ่อนซ่อนปิดไฟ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  โอ้โหเสียงตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยเสียงน่ากลัวมากเลย แล้วทำไมตำรวจมันมาตั้งหลายคันแล้วทำไมมันปล่อยให้เข้าบ้านเราวะ
ไม่รู้
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย
อยากจะรู้เหมือนกัน
แต่ว่าเราตายแน่เลยเพื่อน
ใช่ เฮ้ยโอเคมันมันไปละ อุ้ย
อย่าอย่า
จ้องหน้าไว้ <laughs> จ้องหน้าไว้
เรามองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
โอเคเสียงปิดประตูเรียบร้อย มันไปละ เอ้าเซ save มาไงเนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่เห็นไม่เห็นจะมีเลย
เฮ้ยทำไม
ปืนพกปืนพก
ไหนมันอยู่ไหนเล็งไว้เล็งไว้
เล็งไว้
เล็งไว้
เล็งไว้เล็งไว้
เล็งไว้ เอ้ย
โอ้โหเสียเสียงพวกเราสั่นมาก ไป
อย่า อย่า เราไม่อยากเปิด
ต้องเปิด
เพื่อน
ต้องเปิด
ไม่
สามสองหนึ่ง อู
เฮ้ย
้เจ็ด
โอ้ my god bro มันอยู่ไหนอ่ะ
เออไปที่ห้องใต้ดินเหรอ basement อ้าวจริงอะ
กลัวกลัว
ไม่มีอะไรเลยนะ โอ้ปลอดภัยปลอดภัย
ไม่มันไม่ปลอดภัย
เออเดี๋ยวนะ
มันไม่ปลอดภัย
เออ
ที่นี่มันเกมผีอย่าเชื่อใจ
นี่เพื่อน พอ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 พูดถึงแล้วพวกพวกเราอยู่ชั้นใต้ดินนะเนี่ย
โอ้โห ไป
ไป
อืม
โอ้โหค่อยๆแง้มด้วย
เตรียมกด เตรียมกด Alternate เอฟ สี่
ค่อยๆแง้มด้วย โอ้
จะ สแกนโอ้ ตายเลย
ซาไน headshot ตายคาที่เลยครับท่านผู้ชม
เอ้า บรรยากาศเกมน่ากลัว jump scare ไม่น่ากลัวเลย
jump scare คือหักมุมมาก พูดพูดจริง
เอ๊ะโดน headshot ตาย
ๆ เออ อะไรเนี่ย
ง่ายเกิน
โอ้ย บรรยากาศเกมเขาปูมาอย่างดีเลย อันนี้อะไรเนี่ย โอเค
จบ
map นี้จบเรียบร้อยแล้ว มันมีแค่นี้ แต่ไม่รู้นะว่ามี good ending ไหม
อะไรวะ
ถ้ามันมี good ending ก็เดี๋ยวจะมาทำอีก จบแค่นี้ ไป